อยากโดนเสิร์ฟก็วิ่งกับเลนนี้
ออกไปกูก็ตายเลย
อ้าวมีบอกอยากเอ้ยนะเอาดิเอาดิ
ไปแล้วไปแล้ว
อยาก เจ็บเจ็บเจ็บกูเจ็บ
15วอหา
ก็มาดิเฮ้ยไอ้เหี้ยธานอสอีกแล้ว
15วอหาหมื่น15วอหาหมื่น
โอ้หมูแตกไอ้เหี้ยหมูแตก
บวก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 เพื่อนแตก
15วอหาหมื่น เฮ้ยฮัลโหลไอ้หมูด้านบนมันไปแล้วนะ
ธานอสอยู่ไหนอ่ะเออไอ้มีดธานอสอยู่ไหน
อยากเจอว่ะอยากเจอว่ะโซนเขาอยากเจอว่ะ
เล่นคนเดียวนะ
ไปเล่นเลยละกัน
แตก
ตามกระที่แอดมิน
หมูแตก
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูตายเฮ้ยรอดักรอดักรอดักเลย
ฮัลโหลไอ้ควายกูขอของดิ
ถ้าเธอไม่รักก็ไม่เป็นไร
ไม่รักก็ช่างแม่มึงใช่พ่อกู
เอาไหมล่ะ
เอาปะล่ะ
ส่งโลมาดิ
มาดิ
มาดิ
แตกหมูแตก
มาดิ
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 หมูเพื่อนแตกเลย
แตกแบบงงงงงวัตฟักงง
ถ้าเธอไม่รักก็ไม่เป็นไร
ไม่รักก็ช่างแม่มึงใช่พ่อกู
ส่งโลมาดิ
เฮ้ย
มาดิ
ลุมมันเป้าลุมมันเป้าด้านนอกอ่ะโหล
รับสิทธิ์ทดลองใช้ YouTube Music Premium ฟรี
ขายหมูครับ ขายยังไงครับ
ขึ้นเป้าขึ้นเป้าไป
โล50ครับโล50
อย่าเป็นยาวอ่ะงู
ไอ้ชิ้นเดียวไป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 ดิ
ฮัลโหลหมูมันจะแตกแตกใครจะแตกแต่ฟ้านะใครจะแตก
มันขึ้นมาเติมกู
หาตี้ครับเล่นหมูครับหาตี้
ควายเรื่อง
เฮ้ยไหนไหนไหนอ่ะ
แตกหมูแตก
ได้กระเป๋า
แล้วแต่ครับได้กระเป๋าเอาเลย
เฮ้ยเนี่ยหมูแตกหมูแตกฟันนี่ฟัน
เอาเลย
แตกหมูแตกมือแตก
เฮ้ยเฮียแม่งขอของ
ไม่มีใครเก็บปืนหมูอ้าวกูได้ปืนหมูอีกละ ไม่มีใครเก็บปืนหมูอีกละกูได้หัวได้
แตกหมด
ให้พ่อให้แม่มึงเล่นหน่อยนะ
กูได้ด้วย
แอดมินมันลุกแอดมินเหรอ
ไม่มีใครเก็บปืนหมู
ไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย